วิธีสุดท้ายนะคะสำหรับการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินโครงการนะคะก็คือวิธีดัชนีการทำกำไรค่ะ วิธีดัชนีการทำกำไรนะคะก็จะเป็นการคำนวณหาสัดส่วนนะคะของมูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดเข้าสุทธินะคะกับกระแสเงินสดจ่ายลงทุนครั้งแรกนะคะโดยที่เราเองก็สามารถที่จะทำการหาค่าดัชนีการทำกำไรนะคะได้นะคะโดยการใช้สูตรถ้าเกิดว่านิสิตสังเกตนะคะตัวเลขด้านบนก็คือมูลค่าปัจจุบันสุทธินั่นเองก็คือเรื่องของกระแสเงินเข้าเนาะตั้งแต่เวลาตั้งแต่ปีที่1นะคะไปจนถึงปีสุดท้ายที่เราได้รับก็ถึงปีที่ n เราก็หารด้วย1บวกด้วยอะไร1บวกด้วย k ก็คืออัตราผลตอบแทนที่ต้องการนะคะยกกำลังด้วยจำนวนปีหรือว่าปีที่นะคะได้ผลรวมเท่าไหร่นะคะเราก็จะนำมาหารกับอะไรคะกับเงินลงทุนนะคะที่เราทำการลงทุนเป็นครั้งแรกนะคะนี่ก็จะเป็นสูตรของดัชนีการทำกำไรเนาะพอเราพูดว่าดัชนีนะคะมันก็คือการหาสัดส่วนนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวที่เป็นการปรับมูลค่าปัจจุบันสุทธินะคะเป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วยเงินลงทุนครั้งแรกนะคะก็จะออกมาเป็นดัชนีการทำกำไรนั่นเอง สำหรับตัวอย่างนะคะในการทำดัชนีการทำกำไรนะคะในที่นี้เนาะเราก็ใช้นะคะบริษัทเกษตรกลวิธานของเราเนาะมีการจ่ายเงินลงทุนครั้งแรกนะคะอยู่ที่ 30,000 นะคะ 6,000 บาทนะคะแล้วก็จะได้รับกระแสเงินสดสุทธินะคะเป็นเวลา 5 ปี ปีละ 11,400 บาทนะคะอัตราผลตอบแทนนะคะในขณะนั้นที่เราคาดการณ์หรือประมาณการก็คือจะอยู่ที่ร้อยละ 12 นะคะเราสามารถที่จะคำนวณหาดัชนีการทำกำไรได้นะคะโดยการหาการปรับมูลค่าปัจจุบันนะคะก็คือการดูกระแสเงินสดสุทธิเนาะในแต่ละงวดนะคะตั้งแต่งวดที่ 1 ไปจนถึงงวดสุดท้ายที่เป็นงวดที่ n เราหารด้วย 1 บวก k คืออัตราผลตอบแทนที่ต้องการในที่นี้ก็คือ 12% หรือคือ 0.12 แล้วยกด้วยกำลังปีที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็หารด้วยเงินที่เราลงทุนในครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดัชนีการทำกำไรดังนี้ค่ะ ดัชนีการทำกำไรนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะก็ดูสูตรเนาะทางขวามือด้านบนนี้ได้นะคะก็คืออาจารย์บอกไปแล้วเนาะก็คือการนำอะไรก็คือการนำกระแสเงินสดนะคะเข้าของแต่ละปีนะคะก็คือตัวอันนี้จะเป็น C1 นะคะหารด้วย 1 บวก อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังนะคะก็คือ 12% ก็คือ 0.12 ยกกำลังด้วยจำนวนปีหรือว่าปีที่เท่าไหร่นะคะพอเข้าสู่ปีที่2นะคะก็ยกกำลัง2เข้าสู่ปีที่3ยกกำลัง3ปีที่4ยกกำลัง4ปีที่5ยกกำลัง5เราจะพบว่า เราจะได้นะคะผลตอบแทนที่เป็นมูลค่าปัจจุบันนะคะเท่ากับ 41,094.45 ค่ะซึ่ง 41,094.45 เมื่อนำมาแทนในสูตรเพื่อทำการหาดัชนีการทำกำไรเราก็ค้นพบว่าตัวเลขด้านบนของเราที่มีการปรับคำนวณหามูลค่าปัจจุบันก็คือ 41,094.45 จะถูกหารด้วยอะไรถูกหารด้วยเงินลงทุนครั้งแรกจำได้เนาะเราลงทุนครั้งแรกอยู่ที่ 36,000 บาทเพราะฉะนั้นเราพบว่าดัชนีการทำกำไรของเราจะอยู่ที่ 1.1415 การตัดสินใจในการที่จะลงทุนนะคะในกรณีนี้นะคะเราพบว่ามันมีค่ามากกว่า1เนาะแปลว่าเรามีกระแสเงินสดเข้ามากกว่าเงินลงทุนเริ่มต้นถ้าเมื่อไรก็ตามที่เรามีโครงการมากกว่า1โครงการและเราต้องการจะเปรียบเทียบว่าเราควรจะลงทุนโครงการอะไรเราสามารถที่จะทำการหาดัชนีการทำกำไรได้แล้วเลือกโครงการที่ให้ดัชนีการทำกำไรสูงที่สุดเป็นโครงการที่เราจะใช้ในการลงทุนนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะคะ ที่อาจารย์พูดมาก็จะเป็นเทคนิควิธีเนาะในการที่จะทำการคิดวิเคราะห์นะคะในการหาว่าอะไรในการหาว่าเราควรจะทำการประเมินนะคะหรือว่าดูผลตอบแทนนะคะของการลงทุนว่าเราควรจะมีผลตอบแทนหรือควรจะทำการลงทุนอะไรได้บ้างเนาะเราก็ทำการคำนวณแล้วก็ดูได้หลากหลายวิธีนะคะซึ่งในรายวิชานี้ก็มีทั้งหมด5วิธีด้วยกันเนาะเริ่มตั้งแต่หาอะไรนะหาผลตอบแทนโดยเฉลี่ยใช่ไหมคะถัดมาวิธีที่2ก็คือหาระยะในการคืนทุนเนาะวิธีที่3คือหามูลค่าปัจจุบันสุทธินะคะจากนั้นวิธีที่4เนาะก็มีการหาเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะแล้วก็เมื่อครู่นี้เองนะคะที่เราดูกันไปก็คือเรื่องของดัชนีการทำกำไรนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์พูดมาจะทำให้เราเห็นภาพของการวิเคราะห์แล้วก็การประเมินโครงการในการลงทุนในกรณีที่เราต้องการทำเกษตรอุตสาหกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนำเทคนิคกระบวนการเหล่านี้ไปทำการเปรียบเทียบแล้วก็ดูว่าเราจะทำการลงทุนนะคะอะไรอย่างไรจึงจะเหมาะสมทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในการตัดสินใจเราอาจจะใช้เทคนิควิธีที่มากกว่า1เทคนิควิธีแล้วลองมาเปรียบเทียบดูว่าเราควรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะถามว่าแต่ละโครงการมีวิธีการแบบไหนที่เหมาะสมที่สุดที่จะนำมาใช้เลือกตอบไม่ได้เลยอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังจะลงทุนเกี่ยวกับอะไรอาจจะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญนะคะในการคิดคำนวณซึ่งตัวเลขที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงข้อมูลสนับสนุนการตัดสินใจสำหรับการลงทุนแล้วก็ประเมินโครงการซึ่งอาจารย์ก็หวังว่านิสิตจะสามารถนำความรู้ที่ได้นะคะไปประยุกต์ใช้นะคะในการลงทุนต่อไปในอนาคตได้เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ